สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงพรชนกขวัญผ่อง อยู่ชั้นป 2.7 เลขที่ 42 จะมาทำกล่องใส่ทิชชู่ ของคือ กระดาษห่อของขวัญ อันที่สอง กล่อง อันที่สาม เทปใส อันที่สี่ กรรไกร อันที่ห้า ดินสอ อันที่หก ทิชชู่ เมื่อทำเสร็จแล้วจะได้ ก็จะได้แบบนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ